อ่ากูจะมาคราฟปืนนี้ครับวันนี้มึงดูกู
ไม่ใช้สิบกระบอกเหรอ
เออเดี๋ยวมึงดูกูไปเอาของก่อนแป๊บนึง
สกาแปด
เพิ่มสกาแปดกระบอก
น้ำสิบห้า
สกาอะไรก็ได้เหรอ
สกาฟ้า
นะวะสกากูเก็บไว้ไหนหมดวะ
นั่นไงสิบเอ็ดอะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แปดกระบอก
มันทำไมถ้ามันเอาแบบแปดเนี้ยปุ๊บลงมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้นะไอ้สัตว์
เอาได้อะไรเลยพี่ตูนพี่ตูนครับได้อะไรน่ะ
ยังยังไม่ได้ครับกูหาปืนอยู่นะ
เฮ้ยเลือกได้แล้วไอ้สัตว์
แบนแบนเนี่ย
แบนเขาแบนไปเขาแบนจนนี้นี่
มันแบนด็อกเตอร์ มามา
มามาอยู่ไหนวะ
ไข่เล่นไฮโซโอ้โหฝั่งมาเล่นไฮโซ
ยังโหด พี่โจลองดูนี่ดิพี่โจ
คราวนี้จะได้ไหมเนี่ยโอ้ย
ไอตัวบนสุดของฝั่ง
กว่ากูจะได้ของครบนี่
ล่างเนี่ยดีกว่า
น้ำตาแทบกระเด็นนะครับ
เออหัวกูแตก
ต้องมีสกาฟ้าด้วยเหรอ
อืม
เปียงเปียง
ใช่เลย
หก
เปียงเข้าหน้าเปียงเข้าหน้า
สองกระบอก
ไม่มีใครเล่นตัวตันให้เลย
อืมอยู่ไหนวะ
โอ้ฝั่งมันมีอวตารตัวเลยเรามีก็ตัวเลย
กระบอกนั่งกระบอกนั่ง
พี่โจไม่ซื้ออวตารมามันดูดอ่ะ มันดูกับโพไซดอน
อ๋อเลยเหรอวะ
แค่สองพันเอง
โอเค
ตั้งคนเหี้ยเลย
ขาดอะไรวะเนี่ย
ดูมีดอะไรแล้ว
ดูสเต็ปไว้การออกของอ่ะ
ออกเบอร์เซอร์
โจเล่นตัวอะไรวะโจ
ฮะ
เล่นตัวอะไรวะ
เลวานอร์
เฮ้ยตัวกูมันต้องออกอะไรก่อนวะ
ออก
แล้วก็
รองเท้า
เอ็ม หนึ่ง
เออกูรู้ว่ารองเท้า
แล้วน้ำมันสองขวด
ฮะแล้วก็อะไรต่อ
เอ็มหนึ่งถอดแม็กแล้วไป
กระจก
กระจกเลยเหรอ
ไหนวะ
ออกเลยมันจะได้วาร์ปไปไหนก็ได้
จริงเหรอ
มานาจะได้ไม่ลด
เออเนี่ยเนี่ยปึ๊บ
แหมพี่โจได้ เอ็ม หนึ่ง เอ้ยพี่ตูนได้ เอ็ม หนึ่ง
ครับ
นี่ไงมันเอามาหาของ
ตังค์หมดเลยสองตัว
ขาดอะไรเนี่ยอ๋อน้ำสิบห้าขวด
ครับยัง น้ำสิบห้าขวดเนี่ยพี่ตูนลืมเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูว่าเตะหน้าแตกออกไปดิ
ติดอีกแล้ว
ใครวะ
ตรงนั้นเนี่ย
ใครไม่รู้แม่งล่อแม่งเลย
อาหารอาหารปลาต้อม
เออเนี่ย
ตัวไปนะ
อ๋อพอดีด้วย
สวัสดีไงพี่ตูนเก็บไว้
ไหนวะ
ครับ
แป๊บดูของเอ้าทิ้งหาพ่อไง
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนยึดโดยนะ
อันนี้ หายากนะ
เอาน้ำมันก่อน
ปึ๊บน้ำมันสองถัง
อ่ะไม่ได้เอาน้ำมันมาอีกเหรอ
เออลืม เอาว่าน้ำมัน
นะ
เอาเร็วนอนตายควาย
เอ้า
เอา
เออเรวานอเดียง
โอเคครับ เดี๋ยวหาปั๊มก่อน
อ่าโดนด่าแล้วเล่นเป็นไหมเร็วนอน
โดนโดนเขาด่าเลยใช่ไหม
เออจัดแม่งซะหน่อยดิเขาอะ
โดนเด็กโดนเด็กด่าอ่ะ
ใครวะ
อ่าโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงเจอกูโชว์บอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ของครบแล้ว
อะไร
เราจะมาคราฟของกันนะครับ
เมื่อกี้กูไม่ได้เล่น
ใช้ ไม้
เอาใครเล่น
ไปแล้ว
เหล็ก
ใครเล่นนะ
แล้วก็หินนะครับ
เชียร์มันอะไรกับตรง
เราจะมาลองคราฟดู
ไอ้เหี้ยโคตร
มึง
ปุ๊บ
เด็กอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้กูจะล้างให้เกลี้ยงเลยคราวเนี้ย
อ่าได้แล้ว
ได้อะไรพี่ตูน
ปืน ปืนสติ
ได้ปืนได้ไง
เฮด ใช้แม็กอะไรวะ
ฮะ ปืนอะไรวะพี่ตุน
นะปืนแร่
ปืนกระโปรง
ปืนอะไรอะปืนแรง
อ่าแม็กสามสิบนัด โอเค
ใช้แม็กสามสิบเนี่ย
เออ
ปืนอะไรพี่ตุน
อืมไอสัตว์เป็นไงล่ะ
ปืน H R H A R สาม
แม่งจะมาตามเว้ยจะมาตามเว้ย จับแม่งดิจับแม่งดิ
ลองดูโอเคนี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอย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 ต้องมาขู่
อ๋อเอช เอ อาร์ นี้
มันทำเฮียอะไรได้มั่งก็ไม่รู้นะ
ดึงดิบอกดึงดิ
ลองไปเล่นกันดีกว่า
ปืนใช้ใช้แม็กอะไรใช้แม็กอะไร
แม็กสามศูนย์แปด
สไนเหรอ
อ้าวเปล่าสามสิบกูพูดผิด
สตาร์แม็กสามสิบ
เออ อ่ากูลองไปเล่นดีกว่าครับ